สวัสดีครับผม สำหรับใครที่ชมวิดีโอนี้อยู่นะครับผม ก็ จะมาเปิดการ์ดนะครับผม คนที่ชมอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผม คลิปมาทุกวันนะครับผม ก็เป็นการเปิดของที่แจกทุกวันนะครับผม วันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับผม กดรับก่อนครับ ก็แจกทุกวันก็ได้ตัวกากาทุกวันนะครับผม ไม่ต้องหวังอะไรมาก วันนี้ก็พิเศษหน่อยนะครับผม ก็มีท็อปห้าสิบ ท็อปห้าสิบครับ The Team of Season นะครับผม นี่ครับ มาเปิดกันเลยครับผม ท็อปห้าสิบเอาไว้เป็นไฮไลท์เปิดตอนท้ายนะครับผม ครับ โอเชีย โอเชครับผม ต่อไปครับ หรือว่าไทยเลเจนด์ออกแน่นอน บับ โอ้โห วันนี้แสงก็ออกนะครับผม ครับร้อยศูนย์หก เบอร์เบสด้วย แล้วก็ไทย โอ้โห ซิกซินโยใช่ไหมครับ น่าจะใช่ นะครับ บวกสามเอ้ย บวกสองถึงบวกห้าครับ ท็อปสามร้อย สิบสี่ World Cup นะครับผม โอ้โห เฟร์นันดินโยนะครับผม ต่อไปก็ท็อปร้อย ยูสิบนะครับผม บวกสองถึงบวกห้าไปครับผม โอ้โห โคซิกินะครับผม ศูนย์แปดนะครับผม ศูนย์แปดแดงนะครับผม ไปเลยครับ กากมากครับ ต่อไปครับ ท็อปห้าสิบ อันนี้ก่อนครับ ต้องมีอีกใบนะครับนี่ยัง อีกใบนะครับผม นะครับ โอ้โห นึกว่าจะมีแสง ครับผม นี่ก็เป็นท็อปห้าสิบ World Cup ศูนย์หก กับ World Cup สิบสี่ นะครับผม ไปครับ สามล้านครับ วันเดอร์ซา ไม่รู้ว่าปีนี้จะเก่งหรือเปล่าครับ แต่ แค่สามล้านนะครับผม ก็ไปต่อครับ Team of the Season นะครับผม สามสิบแปด ล้านนะครับ โอ้โห ดูราคาตกลงมามากเลยครับผม ซัวเรสจาก หกสิบเจ็ดสิบ กว่าล้านครับผม เป็นร้อยล้านด้วยซ้ำไปครับ เหลือแค่สิบเก้าเอง นะครับ โรนัลโดมาแน่นอน นะครับผม โอ้โห โอตาเมนดี้ อันนี้ก็ไม่มีกล่องนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็จบเท่านี้นะครับผมใครชอบวิดีโอนี้ก็ขอให้กดติดตามไว้นะครับผมคลิปมาทุกวันครับ ก็ขอบคุณนะครับวันนี้ที่มาชมกัน สวัสดีครับ เป็นไงวะจะทำได้วะ อย่างนี้งงเลย อย่างนี้งงเลยนะ ไม่ทำได้วะ สวัสดีครับผม สำหรับใครที่ชมวิดีโอ